พระคู่พระบารมีศรีสยาม ดังพระนามสิริกิติ์องค์มิ่งขวัญ เฉลิมราชครองรัฐเคียงราชัน เป็นมิ่งขวัญปิ่นหทัยในใจชน พระเสด็จเคียงคู่ภูวนาถ ภูมิพลมหาราชทุกแห่งหน สรรพสุขก่อเกื้อเพื่อปวงชน ใต้เบื้องบาทยุคนราชร่มเย็น ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท JSL Global Media จำกัด และบริษัทในเครือ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับรายการรักด่วน Fast Love ในค่ำคืนนี้นะครับขอเปิดเวทีต้อนรับนักร้องศิลปินล้านตลับในตำนานแหมไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับทั้งเก่งทั้งมีความสามารถขนาดนี้แต่ไม่มีผู้หญิงเหลียวมองเลยครับ
ที่สำคัญค่ะวันนี้สองสาวโสดของเรามีทั้งแบบเปรี้ยวแบบหวานดีกรีของพวกเธอเป็นถึงเจ้าของธุรกิจด้วย
เราไปพบกับความสนุกสนานของพวกเขาในวันนี้กันเลยครับฝ่ายชายของเราเขาร้องขอมานะครับว่าอยากจะเห็นความเป็นแม่ศรีเรือนของสองสาวโสด
ค่ะ
เอาละครับคุณมิ้นครับโรยเกลือหน่อยนะ
สองคำสั้นๆเลยครับหนาวขี้ครับหนาวขี้ครับ
โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับ JSL Global Media เสนอพื้นที่ที่คนโสดสนุกได้ รักด่วน Fast Love สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ที เอ็ม บี Make a Difference น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh
และนี่ก็คือโชว์จากนักร้องสามหนุ่มโสดของเราในค่ำคืนนี้ครับ
ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอ เท่านั้นพอ บอกข่าวร้ายกับฉันเลย บอกมาเลยว่าจบกัน คนไม่รักกัน อดทนไปเพื่อเหตุใด จำใจพูดมาบอกคำลาแล้วจบไป ไม่ต้องกลัวฉันจะขาดใจ จะขาดใจ ก่อนน้องดูดีเจออย่างนี้โดนใจ เรียมเร เรไรอะไรจะปานนั้น อยากถามชื่อเธอ ส่งดอกไม้ให้ กันได้รักสักวันยอมหมดเลย ได้รักสักวันยอมหมดใจ เลย
โอ้โห ขอต้อนรับทั้งสามท่านนะครับเข้าสู่รายการรักด่วน Fast Love นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้โห วันนี้เนี่ยเรารู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะเพราะว่าเราเนี่ยได้รับเกียรติจากตลกชั้นแนวหน้าของประเทศไทย
ใครครับ
พี่จิ้มชวนชื่น
คุณลิตาไม่ใช่คุณจิ้มชวนชื่นครับ
นี่คือคุณต้า Mister Team นะ
ใช่แล้วก็คุณนาไซแอมนะครับแล้วก็คุณออฟด็อกเตอร์คิดนะครับ
ทั้งสามท่านนี่เป็นศิลปินนักร้องล้านตลับในตำนานเลยนะครับพี่ตาครับ
ถ้าอย่างนั้นอยากรู้เลยว่าประสบการณ์โชกโชนขนาดนี้ เราเห็นหญิงสาวคนหนึ่งเดินผ่านเนี่ยสิ่งแรกที่พี่มองคืออะไรคะ
ผมชอบมองผู้หญิงหน้าอกใหญ่
โอ้ยนี่คุณเป็นคนชัดเจนมากเลยนะ
ผมชัดเจนฮะ
เป็นคนรู้สึกจะเป็นคนแรกเลยในรายการที่ใช้คำนี้เลยนะผมว่าคุณไปก่อนแน่เลยวันนี้
อาจจะได้พูดก่อนชัดเจน
แต่ไม่แน่เขาเป็นคนตรงไปตรงมาแบบนี้ผู้หญิงเดี๋ยวนี้ชอบคนพูดตรงๆ
ใช่
เป็นไปได้สเปคคุณเป็นคนยังไงดูนะคุณนานครับ
ผมเป็นชอบผู้หญิงอ้วนเตี้ยล่ำ
จริงเหรอ
จริงๆถ้าพี่สเปคอย่างนี้พี่ไม่น่ารอดจนมาถึงตอนทุกวันนี้เลยนะ
อ้วนเตี้ยล่ำก็มีถมเถไปทำไมคุณ
เอ้าบางทีเขาน่ารักนะบุคลิกคือถ้าเกิดเจอผู้หญิงแบบเอ้ตัวเล็กหรือว่าอาจจะอ้วนก็ได้แต่ถ้าเกิดเรามองเขาแล้วถ้าเกิดเราชอบเขารอยยิ้มหรือว่าความจริงใจมันก็มันก็มันก็ดูดีได้
ดูที่ความน่ารักของเขา
ผมดูชมชอบธรรมชาติของผู้หญิง
หนุ่มหล่อของเราเนี่ยนะฮะสเปคของคุณเป็นยังไงผู้หญิง
ก็ขอให้สมส่วนนะครับแค่นั้นเอง
เขาพูดให้ดูดี
สมส่วนดูหล่อหล่อสุดเลยตอบหล่อสุดเลย
เหมือนกันนะเนี่ยคือดูดีกว่า
ชอบชอบคุยอะฮะพอคุยแล้วจะถูกใจเรื่องการพูดการจา
ครับนะฮะขอให้โชคดีในรายการของเรานะครับณวันนี้เนี่ยพวกคุณทำงานอะไรกัน
ดิตาว่าจะต้องเกี่ยวกับงานที่เคยทำมาแน่นอนพี่ต้าทำอะไรคะเกี่ยวกับวงการเพลงไหมคะ
ตอนนี้ฮะตอนนี้ผมเป็นผู้บรรยายกีฬา
นะฮะแล้วก็จะพากย์อยู่เป็นประจำนะครับตามเขาเรียกว่าเสียงตามสาย
ใช่
ตามชุมชนหมู่บ้านต่างๆ
ขอบคุณมาก
ก็สามารถ
ผมลาแล้วครับผม
มาที่คุณนานครับตอนนี้ทำงานอะไร
ก็เล่นดนตรีแล้วก็ produce เพลงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อ๋อยังเกี่ยวกับวงการเพลงอยู่
ครับแล้วก็มีธุรกิจเล็กน้อยอยู่บ้านขายของอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นมินิมาร์ทอะไร
มินิมาร์ท
อ๋อทำดูดี
มินิมาร์ท
มินิมาร์ท
นะฮะมาที่คุณออฟตอนนี้ทำงานอะไร
ก็ตอนนี้กลับมาทำงานเพลงแล้วจริงๆนะฮะ
กลับมาแล้ว
แต่ว่าก็ทำช่วยธุรกิจเครื่องเสียงที่บ้านด้วย
ที่บ้านทำธุรกิจเครื่องเสียง
ใช่ครับก็ทำการตลาดให้
เครื่องเสียงที่ว่าเครื่องเสียงรถยนต์
เครื่องเสียงติดรถยนต์ครับ
ติดรถยนต์อ่ะแต่ตอนนี้ก็คือมามีผลงานเพลงของเรา
ตอนนี้ออกซิงเกิลใหม่แล้วครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยร้องให้ฟังหน่อยฮะ
ชื่อว่า Butterfly ครับ
ผีเสื้อนี่นะ
อ่าใช่ครับแล้วก็ซิงเกิลนี้อยู่ในอัลบั้มพี่ฟอร์ด Ford and Friend Volume หนึ่ง
พี่ฟอร์ดศพชัยเราเนี่ย
แล้ว Friend มีกี่คนคะ
Friend ก็หลายวงเลยครับ
อ๋อมีหลายวง
อ๋อเขาจับมารวมกัน
ใช่มีดรคิดหนึ่งในนั้นด้วย
แล้วก็คุณออฟร้องด้วย
ใช่ครับ
ร้องให้เราฟังหน่อยได้ไหมตอนนี้
ได้เลยครับ
เพราะมากเลยครับยังครับก็ไม่รีบร้องสักทีละครับ
สิ่งที่ตามหา เธอรู้ไหมอันตรายเท่าไร อยากให้เธอรู้ ว่าโลกของเราเนี่ยแสนกว้างใหญ่
เล่นเบส
โอ้โหแล้วพอเข้าโซโล่นี่พี่ฟอร์ดก็เป่าแซกเลย
แบบนั้นเลยนะฮะ
เป็นเพลงสนุกครับ
แล้วเราสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ไหมคะ
ได้เลยครับเข้าไปที่ Nine Fox Entertainment เข้าไปดาวน์โหลดได้เลยเข้าไปติดตามข่าวสารได้เลยว่า
เข้าไปใน Nine Fox
ใช่แล้วว่าอัลบั้มนี้มีใครบ้างมีเยอะแยะมากมายเลยครับหลายศิลปิน
อย่ากดผิดนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่แคมฟ็อกนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญทั้งสามท่านเข้าประจำที่ได้เลยครับ เอาละถ้าพร้อมแล้วไปพบกับสองสาวโสดในค่ำคืนนี้กันได้เลยครับ
คุณทรายสุมนทาสาวแสนสวยเจ้าของธุรกิจค้าส่งมะม่วงรายใหญ่ คุณไมมินนราพรเจ้าของผลิตภัณฑ์เสริมความงามที่น่ารักฟุ้งฟริ้งไปหมดอ่ะ
เชิญทั้งสองสาวโสดกลางเวทีเลยครับ
นะครับ ขอต้อนรับนะครับทั้งสองท่านนะครับเข้าสู่รายการรักด่วน Fast Love นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หนุ่มๆครับชอบสีไหนครับ
อืม
อะไรคุณต้าคุณจะถอดแว่นทำไมล่ะครับ
ปกติผมไม่ค่อยถอดแว่นออกทีวีนะฮะแต่ว่าวันนี้มารักด่วนนาทีอยากสแกนชัดๆ
เสียงคุณตอนต้นรายการมันไม่ได้หล่อขนาด
ธรรมดาครับคุณกิ๊ฟครับคุยกับผู้หญิงก็อย่างนี้แหละฮะไม่ไงครับ
ขอคุยกับผมเสียงอีกแบบนึง
อีกแบบ
คุยกับผู้หญิงเสียงอีกแบบ
จะอีกแบบนึง
เปลี่ยน
โอ้โหนี่
วันนี้เราเป็นนักร้องกันไงเราถนัดเรื่องการใช้เสียงอยากจะโชว์ศักยภาพให้น้องเขาดู
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูรอดูแป๊บนึงถามน้องๆก่อน
ครับ
น้องๆครับนะครับ น้องไมมินนะครับน้องทราย
ถามก่อนนี่หนุ่มๆแต่ละท่านที่เราเห็นอยู่นี่นะครับเป็นศิลปินนักร้องในตำนานล้านตลับในตำนาน แต่ละท่านนี่มีผลงานเพลงเป็นของตัวเองจดจำกันได้บ้างไหมครับ
ไม่ได้ ไม่รู้จักค่ะ
อะไรนะครับไมมิน
ไม่รู้จักค่ะ
ผมไปก่อนครับ
งั้นทรายคะทรายทรายเคยได้ฟังเพลงของพี่ต้าไหมคะ
ก็คุ้นอยู่นะคะ
ค่ะ
คุณพ่อเคยร้องให้ฟังมั้งคะ
คุณพ่อ
น่าจะเป็นคุณพ่อ
สบายแล้ว
ไม่เดี๋ยวบอกก่อนนะฮะว่าทั้งหนุ่มโสดและสาวโสดในวันนี้เนี่ย
ครับ ครับ
รายการของเราคัดมาแล้ว
ค่ะ
โดยเฉพาะในวันนี้สาวๆแต่ละท่านสวยรูปร่างดีนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองนะครับอ่ะเริ่มที่น้อง
สวยครับ
ไมมิ้น
ไมมิ้นก่อน นี่เขาเป็นเจ้าของธุรกิจเสริมความงาม ความรักเราเป็นยังไงที่ผ่านมา
ไม่อยากจะเมาส์
ยังไง
งั้นอย่าเมาเลยดีกว่า
ยังไงยังไงน้องไมมิ้นยังไงครับ
คือแบบว่าเขาเป็นคนที่เจ้าชู้มาก
อ๋อ
คือไม่ไม่ได้กินทั้งแบบไม่ได้กินทั้งทั้งครัวนะคะ คือแบบไปเลยยกเซตรอบตัวเรา
ยกครัว
ใช่
ขนาด
เพื่อนน้องสาวเพื่อนเราเอาไปหมด
ไป
เฮ้ยนี่เขามากินบุฟเฟ่ต์หรือว่าอะไรฮะ
โอ้ยคือแบบถ้ากินบุฟเฟ่ต์นี่กระหน่ำมาก
เรียกว่ามุมมามนะ
แหมแล้วเรามารู้ทีหลังเราก็เลยตัดเลยหรือเปล่า
ใช่ คือพอมารู้ทีหลังก็เลยรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว เราก็เลยแบบเฮ้ย bye bye
อ่ะแล้วยังไงแล้วสเปคของผู้ชาย ความรักครั้งใหม่ที่เราต้องการไมมิ้นอยากได้แบบไหนครับ
ชอบผู้ชายที่แบบยิ้มง่าย อารมณ์ดีเออยิ้มแล้วแบบว่าโลกสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่คุณต้าครับยิ้มแบบนี้นี่ประกายความเจ้าชู้ส่อแววมาเลยนะครับเนี่ย
อ่ะมาที่คุณสายบ้าง
ถ้าเป็นของทรายนี่บอกได้เลยว่า มีแฟนกี่คนโดนนอกใจหมดเลย
อ่ะ
ฮะ
แต่ที่เจ็บปวดมากที่สุด คนนี้คือเป็นนักร้องค่ะ
เป็นนักร้องอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
จะรอดไหมเนี่ยวันนี้
นักร้อง
มันแอบกินเพื่อนสนิทหนู
ฮะ
เพื่อเอากินเลยเหรอ
กินเลยค่ะ
แล้วเรา
ซึ่งเพื่อนสนิทคนนี้บอกเลยรักมาก กินอยู่ด้วยกันเรียนด้วยกันนอนด้วยกัน
อืม
แต่ว่าแอบคบกัน
วันที่จับได้นี่มันคือเหตุการณ์อะไรอะ
เพื่อนค่ะ เพื่อนโทรมา เพื่อนโทรมาถามว่า เฮ้ยทรายตกลงเนี่ย เออ นิกเนี่ยมันไปกับไหมเปล่าแล้ว
เอาบอกชื่อหมดเลย
บอกชื่อเลยโมโหโมโห
งงเนี่ยเรียกมัน
ให้เขารู้ตัวซะบ้างก็ดีอ่ะ
อ่ะอ่ะ
เออก็แบบพูดอย่างนี้เราก็แบบ เอ๊ะทำไมไปด้วยกันได้ยังไง
อืม
เพื่อนก็แบบอ๋อไม่มีไรไม่มีไร
อยู่ดีก็จะอึก
ตัดบทเลย
ใช่ เพื่อนตันหลังจากนั้นค่ะ เราสืบเองหมดทุกอย่าง ปรากฏว่าโอ๊ยเคยไปเที่ยวด้วยกันเคยไปดูหนังไปอยู่ด้วยกัน เอ้าแล้วเราล่ะ
เออแล้วเธอไปอยู่ไหนตอนเขาไปดูหนัง
ตอนตอนเป็นแฟนกันนี้ฉันไม่อยู่ไหน
เธอไปขายมะม่วงอยู่ เธอไปขายมะม่วง
เออเธอมัวแต่ขายมะม่วง
นั่นไงเราเห็นเงินสำคัญกว่าแฟนก็ต้องอย่างนี้แหละค่ะต้องสร้างอนาคตตัวเองก่อนนะคะ
เอ้าถามก่อนคุณทรายถ้าอย่างนั้นชายโสดในสเปคของเราคุณชอบแบบไหน
ก็คือชอบผู้ชายแบบเข้มๆ
อืม
อารมณ์ดีนะคะ ชอบผู้ชายตลก
อ๋อ
แล้วก็อืมชอบผู้ชายแบบสูงๆนิดนึง
สูงนิดนึงสูงนิดนึง
นะคะแล้วก็แบบชอบผู้ชายหุ่นดีๆ
ไม่มีอยู่ในนี้นะ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดเขาต้องเข้ากับเราได้ค่ะ
เข้ากับเขาได้หรือเปล่า
และวันนี้พิเศษเลยนะครับในการโปรยเสน่ห์ของสองสาวโสดแหมฝ่ายชายของเราเขาร้องขอมานะครับว่าอยากจะเห็นความเป็นแม่ศรีเรือนของสองสาวโสด
ค่ะ
เขาอยากจะให้ทั้งสองท่านนี้ทำกับข้าวครับ
โอ้โห
อ่ะตอนนี้เคาะอุปกรณ์ได้เลยครับ และต่อจากนี้ไปนะครับเป็นสถานการณ์จำลองนะครับ ในกรณีที่ชายโสดและหญิงโสดได้เป็นสามีภรรยากันแล้วนะครับ และคุณต้องทำอาหารเช้า ให้สามีก่อนไปทำงาน คุณจะทำเมนูอะไร คุณลิตาครับ วัตถุดิบในวันนี้เป็นอะไรครับ
วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าสามชายโสดของเราไม่ชอบรับประทานมันเป็นอย่างมาก นั่นแปลว่านี่คือหน้าที่อันสำคัญของสองสาวโสดของเรา ในการที่จะรังสรรค์อาหารให้ออกมาเลิศหรูและอร่อย
เอาละครับ และวัตถุดิบนั้นก็คือ
คือ ค่ะ
โอ้โห คุณมีเวลาเพียงแค่ ห้า นาทีนะครับ ในการมัดใจชายที่คุณหลงรัก ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลา
ลุยเชิญค่ะ
ได้ไหม
เลือกผักตามใจชอบได้เลยนะครับว่าใครชอบผักชนิดไหนนะฮะ
เรียกว่าเลือกไปก็ยังไม่ได้คิดเลยว่าจะทำอะไร
พวกเราต้องสุขภาพดีกันแน่เลย
คนหนึ่งหยิบคะน้านะฮะ คนหนึ่งหยิบผักมาหลายชนิดเลยนะฮะดู
ท่าทางทะมัดทะแมงมากค่ะ
นะฮะ
เอาสู้ๆครับ
ที่ไม่เอาก็โกยทิ้งไปนะฮะ
ไอ้ที่โกยทิ้งไปนั่นแหละค่ะที่เอา ตอนนี้นะคะแป้งของคุณทรายนะคะ เริ่มละลายแล้วค่ะ เธอใส่น้ำทีละน้อยเพื่ออะไร
วินาที
ไม่รู้เหมือนกัน
ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีนะฮะเหลือเวลาทำอาหารอีกสี่นาทีเท่านั้นนะครับ
เรายังคนแป้งกันอยู่ค่ะ
ใจเย็นๆจ้ะใจเย็นๆ
ดูแล้วน้องเขาอาจจะไม่ต้องใช้มีดเลยก็ได้ น้องฝั่งซ้ายเนี่ยนะเขาอาจจะเน้นที่การใช้แป้ง
สรุปเอาแป้งไปทอดแล้วผักก็ไว้ตรงนี้
เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูกัน
มีการมีการกรี๊ดมีการกรี๊ด
มีจริตแบบนี้เนี่ย
นี่ลงไปแล้ว
แต่ง
ตกแต่งตกแต่งหน้าตอนนี้เวลาเหลืออีกเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับสาว
ๆเธอเป็นคนมีความคิดบรรเจิดมากเลยนะคะคุณไมมิน
ๆเอาละครับคุณมินครับโรยเกลือหน่อยนะ
โอ้โห
คุณไมมินครับนั่นเกลือนะครับเล่นเทซะขนาดนี้เดี๋ยวหนุ่มๆของเราก็เป็นโรคไตกันพอดีไตหาหัวจามตามหาหัวใจใจตัวเอง
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
คุณต้าคุณต้าครับคุณเห็นลีลาสาวๆเนี่ยการทำอาหารให้คุณทานเนี่ย
ครับ
คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
สองคำครับสองคำสั้นๆเลยครับหนาวขี้ครับหนาวขี้ครับ
ยังไง เรามาดูเมนูจานแรกกันเลยนะครับที่สาวโสดได้บรรจงรังสรรค์นะครับมอบความรักลงไปในจานนี้มันมีชื่อเมนูว่าอะไรครับ
ตัวนี้นะคะคือคะน้าฝอยฟรุ้งฟริ้งค่ะ
โอ้โห คะน้าฝอยฟรุ้งฟริ้ง
ที่รักเดี๋ยวป้อนเองนะคะ
โอ้เดี๋ยวป้อนเอง
เห็นเกลือลงไปนี่เนี่ย
ครับ
ชอบน้อยๆหรือชอบมากๆคะ
แล้วแต่เลยครับ
แล้วแต่
เลยครับ
ค่ะงั้นเอาน้อยๆนะคะเหมือนความรักของไมมินค่ะรักน้อยๆแต่นานค่ะ
โอ้โห
โอเค
<laughs> มีกำลังใจ
อร่อยไหมคะ ยิ้มค่ะยิ้มค่ะ
เค็มมากเลย
มาที่คุณต้าดีกว่านะครับ
ค่ะเดี๋ยวป้อนนะคะ ที่รักไปทำงานเรารีบกลับมานะคิดถึงเวอร์
เยอะๆ
เวอร์
กินแล้วก็จะแบบเหมือนความรักของเราฟุ้งฟริ้ง
ไม่ต้องเยอะมากพี่ชอบน้อยๆแต่บ่อยๆพี่ชอบน้อยๆแต่บ่อยๆ
คายไม่ได้นะคะที่รักเพราะมันอร่อยมาก เป็นไงคะ
ไม่เคี้ยวสตาแดงเลยนะครับ
ถ้ามันไม่เค็มนะมันโอเคนะแต่บอกตรงแม่งโคตรเค็มเลย
เค็มไปหน่อยนึง
แต่แต่อร่อยอย่างอื่นโอเคครับความมันความเราช้อนขึ้นมาก่อน
มาที่คุณดา
นี่ครับ
ค่ะ
เค็มเค็มเหลือเค็มเหลือ
เอาละ
ความรักของเราหวานพอแล้วเราก็ต้องเค็มๆบ้างค่ะถึงกินเค็มก็หวานค่ะ
อ๋อ
โอ้โห
ตำราไหน
โอ้ใหญ่มากค่ะครับ
นะได้นะ
เรียกว่าตอนนี้เซลล์ประสาทในสมองเปิดทุกเซลล์
พอกินเข้าไปเนี่ยสมองแล่นเลย
ใช่
ผมเปลี่ยนเมนูใหม่คะน้าอันดามัน
โอ้ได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 ้
เชิญนะครับปรบมือให้กับคุณไมค์ครับนี่คือเมนูจานแรกนะครับมาถึงเมนูจานที่สองนี่นะครับเป็นอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกว่าผักชุบแป้งทอดสะพานค่ะ
โอ้โห
สะพานสะพานด้วย
เชิญเลยคุณชาย
อันนี้บอกเลยว่าอันนี้ทำให้ที่รักทานคนเดียว
โอ้โห
นะคะความรักของเราจะหวานได้เมื่อทานของของทรายนะคะ
โอ้โหนี่นี่
เอาเอาส้อมดีกว่า
ส้อมจิ้มเลยส้อมจิ้มเลย
หวานแต่เช้าเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เช้าเช้า
ผมตื่นมาแบบงัวเงียมากโอ้ที่รักวันนี้มีอะไรทานครับ
อันนี้อร่อยมากเลยนะคะเมนูพิเศษ
อืม
อืม
คือมันอะไรมันกัดไม่เข้าหรือมันเหนียวหรือ
มันเป็นชีสหรือเปล่า
มันนุ่มมากครับแล้วมันก็รสชาติดีมากเลยฮะ
อ๋อนุ่มนุ่มและดี
มันนุ่มมากมันนุ่มมาก
นุ่มใช่ไหมฮะ
ทำจากใจค่ะจากใจมันก็ต้องอร่อยแบบนี้
ชิ้นนี้ให้เก็บไว้เลยนะครับอ่าฮะเก็บไว้เลยนะฮะเอาละ
ค่ะ
มาที่ท่านต่อไปครับ
วันนี้ก็มีเมนูสุขภาพนะคะอ้วนแล้วเราก็ต้องมาลดความอ้วนนิดนึงถ้าไม่รักก็จะไม่ห่วงใยใช่ไหมคะอันนี้ก็ลองชิมนะคะ
เดี๋ยวเป่าเป่ากันเป่ากัน
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
เอาไหมคะเอาไหมคะ
อันนี้คือพี่ๆฟันเริ่มไม่ดีแล้วหรือว่ายังไง
มันเหนียว
ดีนะคะฟันปลอมไม่ติดมาด้วย
แป้งเขาได้จริงๆนะ
นุ่มไหม
แป้งได้แป้งได้อย่างที่บอกกินได้จริงๆขอไปกินต่อฮะ
ค่ะอันนี้ต้องเป่าด้วยไหมคะ
ไม่ต้องเป่าครับยืนอยู่ข้างหน้าก็เย็นแล้ว
ลองชิมค่ะ
รับรองว่าคุณกัดไม่ขาด ผมรับรองคุณกัดไม่ขาด
เห็นไหมเห็นไหม
นี่ผักฆาตกรรมสามีเนี่ย เยอะจริงๆเลยไม่ดูแลสุขภาพเลย
เวลามันน้อยไงคะที่รัก
อ๋อ ร้านเองครับอร่อยครับมันนุ่มครับ
ถือชิ้นนี้ไว้เลยถือชิ้นนี้ไว้เลยคุณดานะฮะ เราได้เห็นสองสาวโสดทำการโปรยเสน่ห์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทำสุดฝีมือจริงๆนะครับและแน่นอน ตอนนี้หลังจากที่หนุ่มโสดแต่ละท่านนั้นได้ทำการชิมฝีไม้ลายมือของสองสาวโสดไปแล้ว ผมถามหนุ่มโสดก่อน
ครับ
เอาเห็นเท่าที่เห็นมาเนี่ย คุณชอบใครคุณออฟ
คุณมิ้นท์ละกัน
คุณมิ้นท์นะฮะคุณมิ้นท์นะฮะคุณชอบผักคะน้าฝอยอ่ะคุณต้าครับ
ผมไม่อยากเป็นโรคไตเพิ่ม ผมเลือกน้องทรายแล้วกันครับ
คุณทรายชอบน้องทรายนะฮะเอาละคุณนาน
ผมว่าคุณทรายดูน่าสนใจครับว่าอาหารกินได้จริงๆ
กินได้จริงกินได้จริงกินได้จริง
เอาล่ะนี่แค่ลองเลือกเล่นๆเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะให้หนุ่มๆนั้นกลับมาเลือกจริงๆเพราะว่าเธอมีสิ่งของที่จะมาโชว์ให้กับหนุ่มโสดพร้อมบ่งบอกความเป็นตัวตนของพวกเธออีกด้วยพักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาตามหาความรักกันต่อกับรักด่วน Fast Love
บอกตรงว่าพร้อมมากชุดนี้
พร้อมมาก
พร้อมอะไรคะ
พร้อมจะออกไปเดินเที่ยวตลาดตลาดกัน
ผมอยากจะเอาผ้ามาคลุมไหล่ครับคลุมไหล่อากาศจะเย็นเดี๋ยวจะเป็นเดี๋ยวไม่จะไม่สบาย
ตายแล้วเหมือนคุณพ่อเลยนะคะความคิด
คุณท็อปและคุณบีคู่รักด่วนจากสัปดาห์ที่แล้ววันนี้ทั้งสองคนครับมาร้องคาราโอเกะกันบรรยากาศจะอบอวลไปด้วยความรักขนาดไหนไปดูกันเลยครับ
ท็อปร้องเพลงในรายการเห็นเขาเสียงเพราะดีก็เลยอยากจะบอกว่าให้เขามาร้องเพลงให้ฟังหน่อยวันนี้ค่ะ
ก็เขาก็เลยมาต้องแบบมารับหน้าที่เป็นนักร้องนะครับส่วนคนนี้ครับเราไม่เป็นครับต้องเป็นแดนเซอร์ให้ผมนะครับวันนี้ใช้เต้นอย่างเดียวเลยครับคนนี้
เห็นเขาเป็นคนเงียบๆอะไรเงี้ยแต่พอได้คุยได้อะไรก็โอเคถือว่า ไม่ถึงกับว่าเงียบเหงาเกินไปก็คุยกันได้